ข้อ 5 นะคะ ขนมเทียนมีลักษณะใกล้เคียงพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ถ้าต้องการทำขนมเทียนให้มีฐานยาวด้านละ 4 เซนติเมตร สูง 3 เซนติเมตร จำนวน 100 ห่อ ถ้าขนมเทียนแต่ละห่อใช้แป้งประมาณเศษ2ส่วน3ของเนื้อขนมจะต้องใช้แป้งกี่ลิตร ข้อนี้นะก็คือหาพื้นที่พีระมิดหาปริมาตรพีระมิด ปริมาตรพีระมิด จะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐาน คูณสูง แล้วก็หาพื้นที่ฐานของเราเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ฉะนั้นสูตรของพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสจะเท่ากับด้านคูณด้าน โอเค พีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส พีระมิดปริมาตรจะเท่ากับ อันนี้คือแต่ละอันนะ1ส่วน3พื้นที่ฐานด้านคูณด้าน ด้านละ4 4คูณ4สูง3คิดเลขออกมาจะเป็นอันหนึ่งอะ ปริมาตร16ลูกบาศก์เซน ฉะนั้นมีทั้งหมด100ห่อ ปริมาตรของ แต่อันเนี้ยที่คิดอยู่อะคือปริมาตรของเนื้อขนมทั้งหมดถูกปะอันหนึ่ง16แต่ทีนี้เขาถามว่า แต่ละห่อจะใช้แป้งเศษ2ส่วน3ของเนื้อขนม เรามาคิดเลยนะว่าแป้ง เราจะต้องใช้แป้งทั้งหมด เศษ2ส่วน3ของเนื้อขนม เนื้อขนมคือ16แต่ว่ามีทั้งหมด100ห่อ เพราะฉะนั้นเราจะใช้ทั้งหมด1066.6 ซ้ำ ก็ปัดเป็น 1066.67 cm กำลัง3อันนี้ก็คือเนื้อแป้งที่เราจะใช้ ข้อนี้นะก็คือเราจะต้องหาปริมาตรของพีระมิดให้ได้ก่อน แล้วก็ แป้งแค่2ส่วน3เพราะฉะนั้นเราจะคิดแค่2ส่วน3ของปริมาตรพีระมิด แล้ว100ห่อก็จะคูณ100คิดออกมาก็จะได้คำตอบค่ะ